เล่นเกม PUBG Mobile กับเจ้าตัว TECLAST M50 ในการปรับสูงสุดกับแท็บเล็ตงบ 3,000 ใส่ซิมได้นะครับผมตัวนี้แรม6 จิกบวกเพิ่ม6 จิกกับรอม 128 CPU ตัวนี้ใช้ตัว Unisoc T606 นะครับ หน้าจอ 10 นิ้วตัวนี้นะ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบ HD พนะ พี่ขอเข้าเกมตัว PUBG Mobile ในการปรับผมสูงสุดมาดูว่ามันจะเป็นไงบ้างผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ครับ ผมขอปรับผมสูงสุดเลย เพื่อทดสอบว่าเฮ้ยตัวเครื่องนี้เล่น PUBG Mobile มันเป็นไงบ้างเนาะ จริงๆผม Unisoc T606 เนี่ยเหมาะกับเล่นเกมแค่ต่ำๆก็เพียงพอนะ แต่วันนี้พี่มาปรับสูงสุดให้ดูว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมคือกราฟิกของตัวนี้พี่จะขอปรับสูงสุดนะครับ มาดูว่า หน้าจอมันจะเป็นไงบ้างนะครับ ครับมาดูว่าลำโพงเป็นลำโพง2ตัวนะครับ บอกเลยว่าเสียงดังฟังชัด นี่ครับ ดูครับผม นี่ ดูครับ ความลื่นไหลครับ เห็นไหมว่ามีความลื่นไหลที่ลงตัวแน่นอนครับผม นี่ครับ พี่ขอปรับกราฟิกครับ กราฟิกก็คือปรับได้คำว่า HD คำว่าสูงแล้วสุดยอดนะ ปรับได้ขนาดนี้นะผม ในส่วนของไจโรครับผม ไจโรไม่มีนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับ แต่ใส่ซิมได้ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละครับ พี่จะขอปรับสูงสุดเลย คือ HD คำว่าสูงครับ นี่ครับ มาดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ครับผม พี่ขอเข้าเกมเลยนะครับ ถือว่าหน้าจอแสดงผลออกมา เฮ้ย สีสวยนะ เอาตรง ถือว่าใช้ได้นะครับ มันก็มีอาการแบบดาวน์โหลดข้อมูลเนาะ เพราะว่า Unisoc T606 เหมาะสำหรับการปรับประมาณต่ำๆก็เพียงพอครับ หรือว่าเหมาะสมดุลเนาะ พี่ผมมาทดสอบให้ดูนะว่ามันปรับได้ไหม ถ้าปรับได้ขนาดนี้ ปรับธรรมดานี่ถือว่าสบายหายห่วงครับ นี่ครับกราฟิก เฮ้ย ถือว่าใช้ได้นะ แล้วเสียงครับผมบอกเลยว่าไว้ใจได้ครับ เสียงดี เสียงดี โอ้โห ดีมากเลยอ่ะ ดูครับ คือลำโพง2ตัวครับ มันจะได้เปรียบในลำโพงด้านซ้ายกับด้านขวานะครับผมตรงนี้นะ เห็นไหมว่าศัตรูอยู่ฝั่งไหนแล้วก็จะรับรู้ครับ คือแสดงผลของต้นไม้ใบหญ้าถือว่ารับได้ครับ พี่เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 นะครับผม นี่ครับมาดูว่าเป็นไงบ้างนะผมสำหรับเจ้าตัว PUBG Mobile ปรับสูงสุดสำหรับเจ้าตัว TECLAST M50 นะครับผมที่พีทำการเล่นเกมวันนี้นะครับ นี่เปิบเล่นไม่เก่งก็ขออภัยผมเน้นในการทดสอบเป็นหลักแล้วกันเนาะ นี่มาดูแบตครับแบตอยู่ที่ 32% แบตถือว่าอึดสำหรับพีอ่ะถือว่าอึดนั่นแหละ ครับสำหรับพีนะแบตถือว่าใช้ได้ครับพีขอโดดเลย ครับผม ดูโหกราฟิกถือว่าดีนะเนี่ยปัดได้ขนาดนี้ดูการปัดครับ คือพีน่ะเฮ้ยตอนแรกพีก็ไม่คิดว่ามันจะลื่นหรอกแต่เอาตรงนะอันนี้เดียวให้ดูเลยคือเกินคาดแน่นอนครับ โหใส่ซิมได้โทรออกได้แล้วหน้าจอสีสวยด้วยลำโพง2ตัวด้วยงบ 3,000 ถือว่าโคตรของโคตรคุ้มแล้วแหละบอกเลยว่าคุ้มมากครับเป็นเครื่องศูนย์ไทยพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้นะครับผมเผื่อหลายคนสนใจเนาะ นี่ครับถือว่าลื่นนะครับผมตัวนี้ ปึ๊บนะครับมาดูต้นไม้ใบหญ้าเฮ้ย skin tone ของหน้าจอแสดงผลของต้นไม้ใบหญ้าออกมาเฮ้ยได้นะ ได้ตัวนี้ได้ แล้วแหละ สำหรับพี่อ่ะถ้าไม่ได้จริงจังอะไรมากมายมันก็เล่นได้นะ สบายนะผมตัวนี้ โหทัดดีอะทัดดีอันนี้ขอชื่นชมในการทัดเลย ทัดดีทัดดีครับบอกเลยว่าทัดดีมาก ผมว่าตัวสีสันต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็ความร้อนครับยิงให้ดูกันก่อนเริ่มเล่นผมความร้อนอยู่ที่ 28.2 นะครับแต่ตัวนี้จัดการความร้อนดีครับผม ครับการกดดูการกดครับดูแท็บเล็ตงบ 3,000 ใส่ซิมได้ TECLAST M50 นะดูครับคือเล่นเกม PUBG Mobile นะทัดดีจริงๆพี่เล่นมาแล้วแหละตาหนึ่งครับทดสอบแล้วบอกเลยว่ามันลื่น แล้วการกดนะถือว่าไว้ใจได้ครับ คือใส่ซิมโทรออกได้อะมีคลื่น 4G <laughs> คุ้ม บอกเลยถ้าเล่นเกมได้ขนาดนี้อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่นอกวงนะครับผม แต่เสียงลำโพงถือว่าเสียงดังนะสำหรับพีอ่ะ ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคมากเลยแหละ ครับ ตอนนี้เราก็ทำการ วิ่งไปเข้าวงครับผม ดูการกดครับ แล้วดูต้นไม้ใบหญ้าครับ แสดงผลออกมาโคตรสวย แล้วแสดงผลดีด้วยนะ หน้าจอแบบ HD พัดนะครับ สำหรับพีก็ถือว่าเพียงพอแหละ มันจับง่ายครับ พลังของเครื่องน้ำหนักมันก็ไม่หนักมากมายนะ หน้าจอ 10 นิ้วกำลังดีครับผมเล่นเกมอ่ะ ตอนนี้แบตก็อยู่ที่ 31% แล้วครับผมลดไป 1% แล้วเฉลี่ยก็คือ 10 นาทีลดไป 3% ครับ ง่ายๆเลย นะครับ ตอนนี้พีก็จะ ไปเอารถนะครับ นะครับ ผมว่า skin tone ของหน้าจอ ใช้ได้แหละ แล้วทัชก็ถือว่าโอเคมากเลยอ่ะ ครับผมเราเข้าไปในวงนะครับผม โห กราฟิกแสดงผลดีอ่ะ อันนี้ขอชื่นชมเลย เห็นไหมต้นไม้ใบหญ้าผมประมวลผลออกมา ได้อย่างแบบ work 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 สำหรับพี่อะถือว่า พอใจมากเลยแหละ มีเสียงครับ มีเสียง เห็นไหมว่า เห็นไหม skin tone ต่างๆ แล้วก็หน้าจอสำหรับพีถือว่าเพียงพอครับ ไม่ได้กับดีมากมายนะ แค่แท็บเล็ตราคาแพงนะครับ แต่ราคา 3,000 ได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดครับ ขอชื่นชมเลยแหละ อันนี้พีก็ทำการนะผม หาฝ่ายตรงข้ามอยู่นะครับ โอ้กราฟิก เห็นไหม ขอฟาร์มขอฟาร์มก่อน ขอฟาร์มขอฟาร์ม คือในกล้องอาจจะเป็นขีดๆเนาะของจอแต่จอจริงๆมันนวลตานะครับผมเพราะว่ากล้องมันจับความชัดของจอเนาะของหลอดภาพนะครับ ตอนนี้ความร้อนนะครับผมพียิงให้ดูก่อน10 นาทีแล้ว อยู่ที่ 28.1 แสดงว่าจัดการความร้อนดีครับ ดูการกดครับ
Help!
โอ้โดนสอยครับผม ก็ถือว่าเป็นการเล่นเกมที่แบบว่าเฮ้ยก็ถือว่าทัดดีนะครับผม นี่ครับก็สวัสดีขอบคุณครับ แบตก็อยู่ที่ 29 คือลดไป 10 นาทีต่อ 3% ก็ถือว่าสุดยอดครับ